บ้านเก็บของอเนกประสงค์รุ่น Texas จากบริษัท LIFETIME ผลิตจากพลาสติกคุณภาพสูง เอช ดี พี อี และเคลือบด้วยสารป้องกันรังสี ยู วี แข็งแรง ทนทานต่อทุกสภาพอากาศ ทุกส่วนของตัวบ้านผลิตจากพลาสติกสองชั้น ดูแลรักษาง่าย อายุการใช้งานได้ยาวนาน ขนาดของตัวบ้านกว้าง สามเมตรสามสิบห้า ลึก สามเมตรสามสิบห้า สูง สองเมตรแปดสิบสอง ช่วยแก้ปัญหาในการจัดเก็บอุปกรณ์และเครื่องมือต่างๆ ที่ใช้ในการทำสวนให้เป็นระเบียบยิ่งขึ้น ภายในบริเวณบ้านของคุณได้อย่างสมบูรณ์แบบ ทำให้บริเวณบ้านของคุณดูสวยงาม หน้าต่างสี่บานเป็นบานสวิง ผลิตจากโพลีคาร์บอเนต สามารถเปิดปิดได้ง่ายพร้อมตัวล็อก สกายไลน์บนหลังคาเพิ่มแสงสว่าง สามารถเดินสายไฟเข้ามาภายในตัวบ้านได้ หลังคาเคลือบป้องกันรังสี ยู วี ทนความร้อนได้ระดับหนึ่ง พร้อมช่องระบายอากาศด้านหน้าและด้านหลัง พื้นมีความแข็งแรง ทนทาน รองรับน้ำหนักได้มาก มีชั้นเก็บของขนาดความกว้าง เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร ลึก ยี่สิบห้า เซนติเมตร จำนวน สาม ชั้น และชั้นขนาดความกว้าง เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร ลึก สามสิบห้า เซนติเมตร จำนวน สอง ชั้น สามารถเลือกมุมที่คุณต้องการติดตั้ง และที่แขวนเครื่องมือ สอง อัน ประตูบานคู่เสริมโครงเหล็ก สามารถเปิดได้กว้าง ประตูมีกลอนล็อกด้านในและด้านนอก ด้านนอกมีห่วงไว้สำหรับล็อกกุญแจ สามารถขยายขนาดให้ลึกได้ตามที่คุณต้องการ บริเวณหลังคาและตัวบ้าน เสริมด้วยโครงเหล็กเป็นระยะ เพื่อความแข็งแรงและคงทนต่อสภาพอากาศ เคลือบกันสนิมคุณภาพสูง จึงหมดปัญหาเรื่องสนิม บ้านเก็บของอเนกประสงค์รุ่น Texas จากบริษัท LIFETIME ออกแบบมาเพื่อประโยชน์ใช้สอยที่คุ้มค่า โดดเด่น มีสไตล์ สามารถจอดรถมอเตอร์ไซค์คันโปรดที่คุณรัก เป็นบ้านพักอาศัยได้ ซึ่งทางบริษัท Addon Square จำกัด เป็นตัวแทนจำหน่ายผู้เดียวในประเทศไทย